สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยกับหัวข้อ อธิบายคุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรมค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับหัวข้อดังกล่าวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ การอ่านวรรณคดี หากว่าเรานั้นมีหลักการวิเคราะห์ หลักการตีความ แล้วก็หลักการแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นสามารถนำความรู้และความคิดจากเรื่องที่อ่าน ไปใช้ในการตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตได้นั่นเองค่ะ คุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรม ประกอบด้วย 4 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านที่ 1 ด้านวรรณศิลป์ค่ะ ด้านที่ 2 ด้านอารมณ์ ด้านที่ 3 ด้านปัญญา และด้านที่ 4 ด้านสังคมและวัฒนธรรมค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคุณค่าด้านวรรณศิลป์นั้นหมายถึงอะไร วรรณศิลป์นั้นคือความไพเราะของบทประพันธ์ ซึ่งอาจทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์ ความรู้สึก และจินตนาการ ตามความหมายของถ้อยคำและภาษาที่ผู้แต่งเลือกใช้ ต่อมานะคะ คุณค่าด้านอารมณ์ค่ะ วรรณคดีและวรรณกรรมจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ ในเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆของตัวละคร ทั้งความดีใจ ความเสียใจ ความโกรธ ความรัก ความกลัว เป็นต้น ซึ่งอารมณ์เหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้ผู้อ่านนั้นเกิดอารมณ์คล้อยตาม หรือว่าอารมณ์สะเทือนใจตามไปด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คุณค่าด้านปัญญา การอ่านวรรณคดีและวรรณกรรม จะทำให้ได้รับข้อคิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคติธรรมคำสอนต่างๆ เช่น การศึกษาเล่าเรียน การรู้จักใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ความสามัคคี ความผิดชอบชั่วดี หรือว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตน เป็นต้นค่ะ ต่อมา ด้านสุดท้ายนะคะ คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมค่ะ โดยวรรณคดีและวรรณกรรมนั้น จะสะท้อนให้เห็นสภาพของสังคม ขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อ วิถีการดำเนินชีวิต และค่านิยมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูใบงานเรื่องอธิบายคุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรมกันค่ะ โดยให้นักเรียนนั้นอ่านนิทานคุณธรรมที่ครูกำหนดให้นะคะ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปอ่านนิทานคุณธรรมพร้อมกันเลยค่ะ นิทานคุณธรรมเรื่อง ลากับสุนัข ชายหนุ่มคนหนึ่ง ขนสัมภาระบรรทุกจนเต็มหลังลา ออกเดินทางมาไกลจนเหนื่อย จึงได้แวะพักผ่อนณใต้ต้นไม้ใหญ่ เจ้าสุนัขนั่งเฝ้าเจ้านายอยู่ไม่ห่างกาย ส่วนเจ้าลาเดินเล็มหญ้าออกไปไกลเรื่อยๆอย่างสบายใจ ครู่ต่อมา สุนัขรู้สึกหิวมาก จึงเดินไปหาลา แล้วพูดว่า ข้าหิวจนทนไม่ไหวแล้ว เจ้าช่วยย่อเขาลงให้ข้าคาบขนมปัง กินรองท้องสักก้อนก่อนเถอะลาจ๋า แต่ลานั้นกลับไม่สนใจ เจ้าสุนัขก็พยายามอ้อนวอนอีกหลายครั้ง จนลานั้นรู้สึกรำคาญจึงพูดขึ้นว่า เดี๋ยวเจ้านายตื่นเมื่อไหร่ เขาก็หาอาหารให้เจ้ากินเองแหละ ขณะนั้นเอง มีหมาป่าตัวหนึ่งได้โผล่ออกมาจากชายป่า จ้องเจ้าลาตาเป็นมัน ลาตกใจกลัวอย่างลนลาน จึงรีบหลบเข้าด้านหลังของสุนัข สุนัขจึงพูดว่า นั่นหมาป่านี่ มันมาทางนี้แล้ว เจ้ารีบเห่าไล่มันไปเสียสิเร็วๆเข้า อันนี้ก็คือเจ้าลานะคะ ได้บอกให้สุนัขเห่าไล่ไปนะคะ สุนัขได้ยินก็พูดออกไปอย่างไม่ใยดีว่า เดี๋ยวเจ้านายตื่นเมื่อไหร่ เขาก็มาไล่หมาป่าให้กับเจ้าเองนั่นแหละ ก็จบไปแล้วนะคะกับนิทานคุณธรรม ต่อไปเดี๋ยวเราไปตอบคำถามพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ คือ คนเรามีความเหมาะสมต่อหน้าที่ต่างกัน และความต้องการต่างกัน ดังนั้นควรมีน้ำใจต่อกัน และแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการมีน้ำใจ นักเรียนก็ควรที่จะมีน้ำใจกับเพื่อน กับคุณครู หรือว่ากับพ่อแม่ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคมนั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อมานะคะ นักเรียนคิดว่าการมีน้ำใจสำคัญหรือไม่ อย่างไร มันก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ การมีน้ำใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าคนเรานั้น ควรที่จะมีน้ำใจไมตรีต่อกันนะคะ จึงจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ค่ะ บทเรียนในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ในเรื่องของการอธิบายคุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรม นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนและทำรายงานให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ